หึ ไอ้ยังวะ โทรศัพท์เนี่ย ฮัลโหลเออเออเออ กำลังกินเมื่อเดี๋ยวนี้ละหายอยู่ที่นั่นแหละเออโอเค
ห่วยจ่านี่นี่หว่า ไปไส เออ ไปหาจับคนอีกแล้วบัดนี้หาเงินเนาะ อากาศดีเว้ยมื้อนี้ เย็นคักเฮ้ย เงินไผวะ โอ้ย เงินนี่หว่าเงินไผวะ โอ้ย หวานหมูละกู สามพัน ห่วย สงสัยเงินจ่าตัวนี้ ขี่ผ่านไปสุกี้เนี่ยโอ้ย แสดงว่าจับคนหลายนี่นะ เงินเป็นมัดเลยวะ
ไม่ เงิน เงินเสียไหนวะบาทดิ เอ๊ะตอนจกโทรศัพท์ครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยอยู่ไสวะ จกแถวนี้แหละ โอ้ย ไปไหนเนาะบะ
เฮ้ย รถจ้านี่หว่า ว่าของจ้าแท้ละ เสื่องก่อน ไง
โยโยโยงอแกง
ครับ
มึงเห็นเงินกูอยู่บ่นี่
เงินใส
เงินกูตกเสียแถวนี้แหละ
โอ้ยบ่เห็นเด้
เฮ้ยแม่นบ่เนาะ
อ่าตกอยู่ใสละบาทนี่
มีแถวนี้แหละ
ไอ้ข่อยบ่มีเงินจักบาทเด้เนี่ย
เฮ้ยแม่นบ่แม่นบ่นี่ดู โอ้ยเงินกู หาก็ได้มาผลบ่ทันใส่จักบาทอยู่
ไอ้เจ้าเฮ็ดตกของไส
แถวนี้ละแถวนี้ละ
ย่างมาคือบ่เห็น
เอ้ยมีผู้เดียวละมั้งย่างมานี่มีไผเลย
โอ้
มึงไม่ได้เอาวะ
บ่ข่อยเธอได้หยิบเงินผู้อื่น
โอ้ยเฮ้ยไม่ได้เอามันมั้ง
บ่
เฮ้ยไอ้หูนะเว้ยว่าเอาน่ะ
โอ้ยข่อยคนดีเห็นเงินตกแล้วข่อยเก็บ้คืนเจ้าของเบิดหรอก
โอ
บ่เอาหรอก
แม่นนะ
เอ้ยเงินหน่อยๆข่อยบ่เอา
โอ้ยสวยแท้กูมันนี่
เจ้าเฮ็ดตกอยู่ไส
แถวนี้ละ
โอ้ย ข่อยเธอจักนำ
โอ้ยเนาะ
รถซับเนาะ ซื้อใหม่บ่
รถไม่ตัวเนี่ย
โอ้ โอ้ย ไปแล้วบาทนี่ เกือบตายกู เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว หวานหมูบาทนี่ ไปแล้ว